สีมีสีแดงสีเดียวนะครับ เพื่อความชัดเจนในการมองนะครับ เราก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เราจะมารีวิวกล้องรอบคันนะครับ อันนี้ให้ดูสภาพแวดล้อมในส่วนของ ที่เราจอดอยู่นะก่อนจะเข้าไปดูใน รถนะครับ ว่า ภาพที่เห็นจากกล้องรอบคันเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ ข้างหน้ารถ จอตัวนี้จะเป็นจอ ซี พี ยู รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ซี พี ยู แปด core นะครับ ตัวนี้มีทั้งแรมสอง สาม สี่นะครับ ซี พี ยู แปด core ซีรีส์ เจ็ดแปดหกสอง นะครับ ที่ติดตั้งอยู่นี้จะเป็นแรมสี่นะครับ มาดูกันนะครับว่าตอนสตาร์ทรถแล้วเนี่ย หน้าจอมีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ มันก็จะมีการเปิดการทำงานดู Around View นะครับ สภาพโดยรอบของตัวรถนะครับ ให้เราได้เห็นนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะหยุดที่หน้าจอนี้นะครับ มันสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ทำหรือไม่ทำนะครับ แล้วก็ สามารถแบ่งดูได้นะครับเห็นไหมดูข้างหลังรถนะครับ ดูข้างหน้ารถนะครับ ดูซ้ายนะครับ ดูขวานะครับ ดูข้างหน้านะครับ อ่า แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ดูแบบ สาม ดี ตัวรถเนี่ยมีให้เลือกอยู่ อ่า หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใกล้เคียง Xpander ก็ไม่มีก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้นะครับ สีมีสีแดงสีเดียวนะครับ เพื่อความชัดเจนในการมองนะครับ อ่า เราก็สามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ หลายๆท่านที่ติดไปแล้วบอกว่าทำไมภาพด้านข้างไม่เหมือนไม่อะไรเลยนะครับ ก็จะก็มันเอา ภาพจากกล้องสี่ตัวมาทำงานนะ เพราะฉะนั้นสภาพด้านด้านข้างอย่างมุมเนี้ยมุมเนี้ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่เหมือนไม่เหมือนเขาเรียกว่าอะไร ไม่เหมือนจริงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพจำลองจากกล้องสี่ตัวนะครับ แต่ให้เราเห็นด้านข้างนะครับ ขอบซ้ายขอบขวาของตัวรถนะครับว่า มีความปลอดภัยไหมนะครับ ด้านหน้านะครับ อย่างนี้นะครับ เราจะเดินหน้าไปเนี่ย ข้างหน้าอะไรมีกีดขวางไหมนะครับ ดูจากตรงนี้นะครับ ลองลงดูเดินหน้านะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ตอนนี้เราดูได้นะครับว่าข้างหน้าเนี่ยมันจะชนอะไรหรือยังนะครับ ดูตรงนี้ประกอบนี้ประกอบนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ตอนถอยนะครับ มันก็ตัดไปที่กล้องถอยให้นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็มี จอเล็กเนี่ย อพอเราแตะไปเนี่ย มุมมองมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เห็นไหม ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าดูได้แค่กล้องถอย มันก็ดูสภาพแวดล้อมของตัวรถได้เลย โอเคนะครับ ตัวนี้สามารถเป็นกล้องบันทึกรอบคันได้นะครับ เมื่อกี้ผมลองวิ่งไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ดูกันที่เวลานะครับ นี่ สิบห้าจุดศูนย์หก นะครับ ตอนนี้ สิบห้าจุดหนึ่งห้า นะครับ ดู สิบห้าจุดศูนย์หกศูนย์สี่นะครับ ยังจอดอยู่นะครับศูนย์สี่ สิบห้าจุด ศูนย์หก อ่า สิบห้าหนึ่งห้า อ่าอันนี้กำลังเทสอยู่นะครับก็บันทึกตั้งแต่ ทุกขั้นตอนนะครับที่รถสตาร์ทรถนะครับ คลิปที่ผมวิ่งไปเมื่อสักครู่นี้ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ศูนย์สาม ก็ดูเป็นกล้องสี่ตัวแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ใส่ซิมได้นะครับ ไม่ต้องใช้เน็ตจากมือถือนะครับ สามารถใส่ซิมเน็ตเห็นไหมมันจะขึ้นว่า สี่จี นะครับ เล่นเน็ตได้ด้วยตัวเองไม่ต้องรอ อ่าคนอื่นแชร์ให้นะครับเห็นไหมมี Data นะครับ แล้วก็ สามารถที่จะแชร์ Hotspot ให้กับ ผู้โดยสารในรถได้ด้วยนะครับ Wi-Fi ก็เชื่อมต่อได้นะครับรองรับ 5G นะครับตัวนี้ Wi-Fi นะครับ สังเกตดูง่ายๆนะครับถ้ามันรับ 5G มันจะมีอ่า Hotspot ที่เป็น 5G ให้ให้เลือกนะครับ โอเคนะครับ ไปดูสเปคกันนะครับว่าใช่ไหมนะครับ ปิดก่อนนะครับดูสเปคนะครับ ภูมิใจนำเสนอนะครับตัวนี้ ซีรีส์เจ็ดแปดหกสองครับ Android เวอร์ชันสิบนะครับสิบแท้นะครับตัวนี้ สามารถ เล่น Emo ได้นะครับเล่น Animate ได้นะครับ ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู Info นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ยู เอส เจ็ดแปดหกสองนะครับ Octa Core หนึ่งจุดแปด กิกนะครับ สี่กิกนะครับสำหรับแรมแล้วก็ ROM หกสิบสี่นะครับ ต่อไปมาดูประสิทธิภาพของการเปิด แอปสองหน้าจอนะครับโดยเฉพาะ YouTube แล้วก็ Google Map เลยนะครับ นี่นะครับเปิดไม่ต้องรอนะครับ
บริษัทฮาไม่จำกัดฮา
พวงมาลัย control ได้เหมือนเดิมครับ
ไม่ตัดไม่ต่อยาวๆไป
แบ่งสองจอนะครับ
ช่วงเฮฮา
อีกจอหนึ่งดูอะไรนะครับก็ Google Map เลยแล้วกันนะครับ ขึ้นมาพร้อมใช้เลยนะครับ อันนี้ เมื่อกี้ผมนำทางไปกรุงเทพนะครับลองใหม่
ค่ะผู้จัดการ
อันนี้ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะเพราะฉะนั้นภาษาที่
เรียบร้อยแล้วค่ะผู้จัดการ
สั่งงานด้วยเสียงก็จะเป็นภาษา อังกฤษนะครับ
โอ้ยลูกค้า
Go to China โอ้ China เลยนะครับ พูดไม่ชัดนะครับ เอาใหม่สิ Go to ระยอง ไม่ใช่นะครับ Go to สุรินทร์ ชัดแน่นอนครับจังหวัดผมเองนะครับ ก็สามารถนำทางไปได้เลยนะครับ นะครับ ก็จะเปิดแผนที่ไปสุรินทร์ได้เลยนะครับ ตอนนี้มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Direction ไม่ใช่แล้ว
Head south, then turn right.
อ่านะครับ
Go.
ไปดูในฝั่ง YouTube บ้างนะครับ
เยอะอยู่แล้วค่ะผู้จัดการเพราะร้านเรามีผ้าเบรกคุณภาพที่ใคร
ก็จะสามารถค้นหาด้วยเสียงได้เช่นกันนะครับ Tourism Thailand นะครับ แต่ต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ว่ามันจะ ฟังเราออกไหมนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับผม จอก็จะมีทั้งระบบ Android สิบ รองรับกล้องรอบคัน แล้วก็ตัวที่ไม่รองรับกล้องรอบคันนะครับ สวัสดีครับ